สวัสดีครับ พอดีมีผู้ที่ใช้งาน แอล พัน ถามกันมาเยอะว่าเวลาหน้าจอขึ้นว่า Start Up แล้ว ไม่เปลี่ยนเป็น หน้าจอปกติเนี่ยต้องแก้ยังไง เดี๋ยวผมมาดูสถานการณ์ของ Start Up นะครับ เกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ อันนี้ผมดึงแจ็คตัวเครื่องดิจิตอลออกหน้าจอก็จะดับนะครับ หลังจากนั้นพอเราเสียบเข้าไป หน้าจอจะขึ้น Start Up อยู่แป๊บนึงนะครับ แล้วจากนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นหน้าจอปกติ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมามาจำลองสถานการณ์ว่าถ้าเกิดมีสายขาดนะครับ ผมจะปลด สายเส้นคู่ในนะครับ อันนี้เป็นสีแดง หลังจากที่เราปลดแล้วเนี่ยตัวหน้าจอยังขึ้นปกติอยู่นะครับ ทีนี้ผมก็จะทำการดึง ดึงแจ็คของตัวเครื่องดิจิตอลออกแล้วก็เสียบใหม่ อันนี้เสียบใหม่นะครับ คราวนี้หน้าจอเครื่องดิจิตอลก็จะขึ้น Start Up นะครับ โดยที่สัญญาณของหน้าจอจะไม่เปลี่ยนเป็นหน้าจอปกตินะครับ ก็หมายความว่าถ้าเครื่องใครก็แล้วแต่นะครับ ที่ขึ้น Start Up เนี่ย จะมีกรณีเสียกรณีคือสายคู่ใน ไม่ว่าจะเป็นเส้นแดงเขียว แดงหรือเส้นเขียวนะครับ ขาดไปหลังจากที่เปิดเครื่องมาหน้าจอก็จะขึ้น Start Up และไม่เปลี่ยนเป็นหน้าจอปกติ ขอบคุณครับ